สุจิตราปาลีวงศ์นะครับ มากล่าวอะไรสักหน่อยไหมครับ คุณสุจิตราขา
ค่ะ ก็วันนี้เป็นวัน ฤกษ์ดีงามดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็เกี่ยวกับเด็ก ด้วยความภูมิใจของเราชาวไทยในนิวยอร์กที่มีเด็กน่ารักนะคะมาเป็น ส่วนที่เรียกว่า ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมีความสุขกับลูกหลานของเรานะคะแล้วก็ทางสถานกงสุลใหญ่นะคะให้ความ อบอุ้มแล้วก็ให้กับความรักกับชาวไทยในนิวยอร์กและรัฐใกล้เคียงทุกท่านเลยนะคะทุกท่านของสถานกงสุลใหญ่นะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะอันนี้ก็ถึงรวมถึงในขณะที่เราจะมีการ งานวันนี้นะคะที่จะเลี้ยงส่งท่านกงสุลนะคะอติคมนะคะแล้วก็ได้หลายท่านได้มาร่วมงานกันนะคะอย่างเช่นจากสถานกงสุลใหญ่นะคะ ท่านกงสุลใหญ่ แล้วก็ท่านรอง ขวัญ อะไรนะ ขวั
ขันทอง
นทองนะคะโห
ท่านรองขันทองเนื้อนวลใช่ไหมครับ
ค่ะ นะคะ เนื้อนวลค่ะนะคะแล้วก็ หลายท่านเลยนะคะก็มาร่วมงานกันแล้วก็รวมทั้งสมาคมชมรมทุกท่านที่เข้ามานะคะก็ขอตบมือให้กับทุกท่านที่ได้ กล่าวนามไว้ตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านได้เข้ามาในงานนะคะแล้วนำอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมารับประทานร่วมกันนะคะเป็นความอร่อยอร่อยแล้วก็ความภูมิใจของคนไทยในนิวยอร์กนะคะไงก็ ต่อไปนะคะ
ครับผมงั้นขอเชิญท่านอ๋องมาพูดอะไรสักหน่อยไหมครับผม
ขอเชิญ
นะฮะเชิญครับท่านอ๋องครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านอ๋องเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ก่อนอื่น ท่านผู้ปกครองที่ลูกหลานรับเกียรติบัตรเมื่อกี้นะครับถ้าในอนาคตลูกหลานท่านถามว่าคุณลุงที่อยู่ตรงมุมนี้คือใครนะ <laughs> ช่วยบอกว่าเป็นผมนะ <laughs> ติดรูปทุกคนเลยนะครับ งั้นก่อนที่จะไปบอกลูกได้ว่าลุงคนนี้คือใครนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับผมอธิคมแดงพันธ์นะครับหรือกงสุลอ๋องนะครับ เป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่การทูตนะครับจากกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงก็ส่งมาประจำการที่สถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กเป็นเวลา4ปีนะครับ ก็ก่อนที่จะเดินทางมานิวยอร์กเนี่ยก็ผมก็มีภาพจำเกี่ยวกับนิวยอร์กเหมือนกับที่คนไทยทุกท่านคงมีนะครับ ผมก็จะนึกถึงเทพีเสรีภาพนึกถึงไทม์สแควร์นึกถึงละครบรอดเวย์นึกถึงอะไรที่เป็นนิวยอร์กนิวยอร์กนะครับ แต่ว่า4ปีที่ผมมาทำงานเนี่ย สิ่งที่ผมได้พบไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าสิ่งที่ผมพบก็คือการที่ได้มาทำงานกับสถานกงสุลใหญ่กับท่านกงสุลใหญ่แล้วก็พี่น้องชุมชนไทยที่นี่ทุกท่านนะครับเราเจอกันบ่อยมากนะครับทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานของสมาคมชมรมที่ทุกท่านจัดตลอดปีที่ผ่านมานะครับหรือว่างานของวัดในโอกาสทางพิธีสำคัญทางศาสนาต่างๆที่เราก็เจอกันบ่อยๆนะครับรวมถึงกิจกรรมของชุมชนไทยที่ไปมีความร่วมมือกับทาง นครนิวยอร์กเองซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงพลังของชุมชนไทยที่เข้มแข็งมากนะครับ แล้วก็เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชุมชนไทยทุกท่านด้วยเวลาเราจัดกิจกรรมของเราเองไม่ว่าจะเป็นงานวันชาตินะครับหรืองานที่เกี่ยวกับการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆก็ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านด้วยดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น4ปีของผมที่นี่ ก็จะเต็มไปด้วยความทรงจำที่มี ทุกท่าน ไม่ใช่แค่ในณที่นี้นะครับแต่ก็คือตลอด4ปีที่ผ่านมามันก็จะเป็นภาพจำของผมต่อไปนี้ นิวยอร์กของผมมันจะไม่ใช่แค่เทพีเสรีภาพและแต่มันก็คือทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ที่เราเจอกันตลอด4ปีที่ผ่านมานะครับ <laughs> ครับก็4ปีจริงๆก็เหมือนเรียนมหาลัยใช่ไหมครับเราก็จะมีเรียน4ปี มันก็มา4ปีพอดีเลยเท่ากันเท่ากับผมมาเรียนรับปริญญา1ใบซึ่งก็ได้เรียนรู้จากทุกท่านนี่แหละครับ แล้วก็ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่าน ทางศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กนะครับนำโดย คุณสุจิตราหรือป้าจิต ของพวกเรานะครับ <laughs> คุณศรีวรรณารู้จักไหมครับ หรือ คุณครูปี้คุณครูปี้ของผมนะครับ พี่น้องสมาคมชมรมทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความเมตตากรุณากับผมด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาผมทำงานที่นี่เนี่ย เหมือนอยู่ที่บ้านก็มีผู้ปกครองนะครับที่ทำงานผมก็มีผู้บังคับบัญชาครับ <laughs> ท่านกงสุลใหญ่นะครับกงสุลใหญ่สมใจนะครับท่าน <laughs> เป็นผู้บริหารนะครับที่น่ารักมากมีเมตตากรุณากับผมนะครับแล้วก็ให้โอกาสผมได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่ได้ฝึกฝีมือนะครับทั้งเรื่องการบริหารการรู้จักการทำงานกับผู้คนนะครับแล้วก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นก็คือท่านเป็นคนทำงานหนัก active แข็งขันแล้วก็ตั้งใจมากนะครับลูกน้องทุกคนก็คือต้อง speed ให้ทันตามท่านด้วยนะ <laughs> เราต้องเอานโยบายมาสู่ภาคปฏิบัติให้ทันนะครับก็ขอขอบคุณท่านกงสุลใหญ่เป็นอย่างสูงนะครับอันนี้ก็รวมถึง ท่านรองกงสุลใหญ่ขันทองที่เพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่สถานกงสุลใหญ่ที่ทุกท่านคงรู้จักดีนะครับ หลายๆคนอยู่มาก่อนพวกผมอีกแล้วก็เขาก็ทำชื่อเสียงให้กับสถานกงสุลใหญ่มาโดยตลอดก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้มาอยู่สถานที่ทำงานที่ ทุกคนทำให้เรารู้สึกว่าเรามาทำงานที่มีคุณค่านะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกท่านวันนี้นะครับ พบกันไม่ว่าที่ใดก็ตามนะครับที่ไทยที่นิวยอร์กหรือที่ใดบนโลก ทักผมหน่อยนะครับ <laughs> ติดตามเราติดต่อกันได้ทางไลน์ทาง Facebook นะครับผมอาจจะไม่ค่อยตอบนะครับผมขี้ลืมแต่ว่า <laughs> ผมอ่านนะครับก็ เรา <laughs> ไลน์ผู้บริหารผมก็ไม่ค่อยตอบครับบางที <laughs> นะครับ <laughs> ใช้วิธีโทรนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ตอนนี้เราไม่ใช่คนแปลกหน้าแล้วเราเป็นคนที่มีความรักความผูกพันแล้วความรักความผูกพันก็จะเปลี่ยนเป็นความคิดถึงนะครับก็จะคิดถึงทุกคนที่นี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือดังให้ท่านกงสุลรองกงสุลนะครับ อธิคมแดงพันธ์นะครับผม
กงสุล
ท่านรองกงสุลครับ <laughs> เอาท่านกงสุล ท่านกงสุลครับผม แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านกงสุลครับ กงสุลใหญ่ครับ <laughs> รับตำแหน่งช่วงต่อไป <laughs> ไม่ใช่
ก็ อ๋องอาจจะพูดเกินจริง แต่ก็คือ ต้องขอบคุณอันดับแรกก่อนต้องขอบคุณป้าจิตนะคะจุติตาปาริวงศ์อย่างมากที่ ช่วย back up เราทุกเรื่องที่เราคิดริเริ่มขึ้นมา โทรกลับไปบอกว่าอยากจะทำแบบนี้แบบนี้ป้าจิตก็จะช่วยกัน ก็คือเป็นที่ศูนย์รวมของคนไทยจริงๆ ใจก็อยากให้เห็นภาพแบบนี้ไปอีกนาน แล้วก็อยากให้extend ไปที่ new generation ใหม่ๆด้วย ทางสถานกงสุลเนี่ยเราก็พยายามดึงเด็กรุ่นใหม่ที่มาอยู่ที่นี่ น้องๆเขายังอยู่อย่างกระจัดกระจาย เพราะนั้นเนี่ยถ้าดึงเขาเข้ามา เราก็จะมีคนรุ่นต่อรุ่นที่จะมาสืบสานสังคมชุมชนไทยที่เข้มแข็งของนิวยอร์ก เราต้องให้โอกาสเด็กๆเข้ามาบ้างนะคะ เขาจะได้เข้ามามีเด็กในหลายสาขาทั้งพยาบาล หมอ นะคะ ใจคุยกับทางพยาบาลแล้วบอกว่าต้องเปิดให้เด็กเข้ามา เราต้องใจกว้าง เราต้องเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจกว้างนะคะ เขาจะมีความเห็นยังไงเราต้องรับฟัง นะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็น มันจะมีความต่อเนื่อง สิ่งที่ทำในวันนี้มันจะต่อยอดต่อไปในอนาคต คือเรายังไม่เห็นผล อย่างที่เคยบอกอ๋องว่า ใครไม่ทำเราทำ เราไม่ใครไม่ทำเราทำ ใครจะว่าอะไรไม่สนใจเอาไว้ข้างๆหมด ไม่รับฟังคำด่ารับฟังแต่คำชม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใจทำทุกอย่างไปแล้วก็ speed เร็วนิดนึงขอโทษน้องๆเพราะว่าบางทีเวลาเรามันไม่ทันเพราะว่ามันที่นี่มันกระแสข่าวมันไปเร็วมากบางทีเราจะคิดทำอะไรเราต้องแบบคิดจนรอบคอบเราถึงจะปล่อยออกมาเพราะว่าไม่งั้นมันจะกระทบเยอะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องทำแล้วเรื่องการศึกษาเนี่ยใจว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ยั่งยืนแล้วก็ทำต่อไป คือชุมชนไทยที่นี่ก็เข้มแข็งทุกคนมีจิตใจที่ดี เหมือนครูอาร์มเคยบอกว่าอย่างวัฒนธรรมเนี่ยทุกคนมีจิตใจที่อยากเผยแพร่วัฒนธรรม พอถึงเวลาเราก็ทำเราก็รวมตัวกันได้เมื่อวานใจก็ไปช่วยสนับสนุนไทย Dance Parade ก็เข้มแข็งมากนะคะซึ่งก็เป็นปีแรกจริงๆเคยทราบมาว่าท่านทูตพิริยะเนี่ยเคยจัดอันนี้แล้วเราก็เข้าร่วมมาตลอดแต่พอหลังจากโควิดเนี่ยมันก็หายไปเราก็เคยคิดว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแสดงการจุดยืนของพวกเราตรงจุดพวกนี้เพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราวางรากฐานคือตั้งแต่เด็กจนโตเพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะทำงานคนเดียวไม่ได้ถ้าขาดลูกทีมที่ดี อ๋องเนี่ยหันหน้าไปรู้แล้วว่าจะพูดอะไร เพราะถ้าไม่รู้เนี่ยก็แบบอีกเรื่องนึงบอกสั่งไปแล้วถ้าทำไม่ยังทำไม่ได้ก็ไปคิดเอาเอง อย่างขันทองก็เพิ่งมาใหม่รองขันทองก็เพิ่งมาใหม่ก็ทุกอย่างก็จ่ายให้หมดแบบ day one ก็คือทำเลยเพราะพวกเรามาคือต้องทำงานแต่ day one หลังจากเหยียบแผ่นดินปุ๊บเนี่ยเราต้องทำงานได้ทันที นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรา สถานกงสุลใหญ่จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี backup ที่เข้มแข็ง backup ที่เข้มแข็งคือคนไทยที่นี่ คนไทยที่นี่เป็นครูให้เรา เป็นครูให้เราสอนเราทุกเรื่อง ว่าตรงไหนเป็นยังไงนะคะใครจะเล่าให้ใจฟังว่าใครเป็นยังไงใจไม่รับเลย คือมาที่นี่คือศูนย์หมดทุกคนสำหรับใจ ศูนย์หมด คือใจไม่มี bias ศูนย์อย่างเดียวเป็นศูนย์ศูนย์หมายความว่าเท่ากันหมดแล้วค่อยเรียนรู้กัน แล้วค่อยเรียนรู้กันนะคะซึ่งวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ในวันนี้ก็คือ กำลังพลังชุมชนไทยทั้งหมดนะคะข่าวที่เราลงในเว็บไซต์ถ้าทุกท่านเปิดอ่านเนี่ยอย่างพี่แพทเนี่ยเป็นแฟนคลับของเราจะกดไลค์ให้ตลอดนะคะ จะเห็นว่าเราทำอะไรเราก็จะเน้นเรื่องของชุมชนไทยเข้มแข็งทุกอย่างชุมชนไทยเข้มแข็ง ทางเมืองเขาก็จะรู้ว่าคนไทยเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนออกไป อ๋องเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคลากรที่ ดีมาก ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิ EQ IQ ดีมาก ใจรู้จักอ๋องมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยทำงานร่วมกัน เป็นคนที่ EQ IQ สูงมากบางทีกงสุลใหญ่กำลังยั่วละ อ๋องลากออกไปละ บอกไม่เป็นไร อ๋องก็จะแบบท่านครับไม่เป็นไรครับ <laughs> แบบอันนี้ไปแล้วกงสุลใหญ่ไปละก็คือถ้าบางทีเราแบบเอ๊ะอะไรเป็นอย่างนี้เขาก็จะดึงค่อยๆดึงสติเรานะ พี่บี้ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะดึงให้เรา balance ใจก็จะเปิดให้เขาพูดให้ฟังทั้งหมดแต่พอสรุปละ เราทำแบบนี้ซึ่งอ๋องมีสิ่งเหล่านี้หมด อ๋องมีสิ่งเหล่านี้หมด การเขียนหนังสืออะไรเนี่ย speech ที่ใจพูดทุกครั้งเนี่ยเขาเขียนให้ทุกครั้ง เขาเป็นคนเขียนให้หมด ที่ไปพูดที่วัดทุกอย่างเขาเป็นคนเขียนให้ทั้งหมด นะคะตึกที่กำลังจะ renovate ก็อ๋องทำอ๋องถูกส่งมาเพื่อ renovate ตึกสถานกงสุล เราจะได้สถานกงสุลใหม่เร็วๆนี้ละ เราจะต้องบูรณะให้มันทันสมัยขึ้นอ๋องก็อยู่เบื้องหลังนี้ทั้งหมด เนี่ยงานทุกอย่างเนี่ยอ๋องอยู่ข้างข้างข้างเราหมดคือหันหน้าไปแล้วต้องได้แล้วไม่มีวันหยุด คือใจทำงานไม่มีวันหยุดอยู่แล้วพวกนี้เขาก็จะไม่มีวันหยุดอย่างเมื่อเช้านี้ก็สั่งงานละเรียบร้อยเดี๋ยววันจันทร์ก็คือทำนะคะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือทำเพื่อใครก็ทำเพื่อประเทศไทยทำเพื่อคนไทยอะนะคะเขาส่งเรามา ต่างถิ่นเพื่อให้เราทำงานให้ได้เราต้องคุยกับคนแปลกหน้าให้ได้เราต้องอยู่กับคนแปลกหน้าให้ได้ทำความรู้จักให้ได้ แล้วนี่จะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่อ๋องว่าเราจบปริญญาตรีแต่ใจจะเป็นยาเอกละ <laughs> เพราะว่าใกล้เกษียณละอีก3 ปีเกษียณเพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้ปริญญาเอกแล้วก็แต่ละที่ก็จะมีจุดไม่เหมือนกันแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับคนไทยมากที่สุด เพราะไม่เคยอยู่สถานกงสุลใหญ่อยู่แต่สถานทูต สถานทูตจะเป็นงานเรื่องการเมืองเศรษฐกิจอะไรซะมากกว่า งานตรงนี้จะเป็นงานของชุมชนไทยมากแต่เราก็ใช้ชุมชนไทยเนี่ยผลักดันประเทศไทยขึ้นไปนั้นเนี่ยในโอกาสที่อ๋องจะไปเนี่ยเราก็เสียดาย นะแต่ว่ามันก็ต้อง มันเป็นวัฏจักรของชีวิตเดี๋ยวคนใหม่ก็จะมาชื่อน้องตูน ตูนเป็นผู้หญิงก็เดี๋ยวก็จะมาแทนอ๋องนะคะเกศสุดาคือทีมใจโชคดีอ่ะทีมงานเข้มแข็งเขาสอนว่าทำยังไงที่จะเป็นบอสที่ดีแต่ใจบอกว่าใจคงเป็นบอสที่ดีไม่ได้นะคะถ้าไม่มีทีมงานที่เข้มแข็งคืออ่านอะไรต่างๆแล้วว่าเราเป็นบอสที่ไม่ดีอ่ะแต่เรามีลูกน้องที่ดี ลูกน้องที่ดีดันให้บอสดีได้ บอสเนี่ยจะเป็นคนดีได้ถ้าลูกน้องดีนั้นทีมใจเข้มแข็งมากทุกคนนะคะก็ต้องขอบคุณทีมขอบคุณอ๋องมากๆในครั้งนี้นะคะก็ทุกอย่าง ก็ขอบคุณมากๆแล้วขอบคุณทางป้าจิตครูพี่ไพโรจน์ลุงไพโรจน์พี่ปี้พี่กฤษนะคะที่ช่วยทุกอย่างครูติ๊กทุกอย่างทุกอย่างที่เราทำขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านกุศลครับผม
เดี๋ยวขอร้องเพลงให้เลย
ไม่พลาดครับโอเค
เพลงเก่า